โมใช่ไหม
อะไรนะครับ
พี่จะเพาะแตงโม
แล้วช่วยกันสับที่เขา จะสับยากได้ไหมฮะ
ก็ฉันจะสอนศัพท์ชั้นสูงให้พี่เทมไง
advance
Advanced
ไก่อร่อยดีอ่ะ
ไอ
ไก่อร่อยมากอ่ะ
อืม
อร่อยมากอ่ะ ทำยังไง
โอ้
ฮะอร่อยมากอ่ะ
เมื่อกี้
น่ากลัวมากเลย
งบ
มัน
อร่อยมากอ่ะ
โอเวอร์
อร่อยมาก
มัน over มากๆเลย
นี่กินยาแถวขวดแล้วป่ะ
มันโอเวอร์มากๆ
มัน over มากๆเลย
พี่ถางอย่าลืมกินยานะ
ไม่รู้จะกระแดะไปขนาดไหน
อะไร
เป็นห่วงวะ
ไม่ให้ละไม่ให้ละ
เหรอ
มีเป็นห่วงกันเบาๆกินไปไกลๆนี่
นี่เอาเลย
เอาเข้าไป
พี่ถังอย่าลืมกินยา
อ่ะร่างเขินอีก
แล้วแกชอบถามฉันว่าป้ายถังมุกมาจากไหนตรงนั้น
ไปพูดให้ชาวล็อกเขาเสียหายหมด
เออเหรอ
ได้ พี่ถังอย่าลืมกินยาพาราเซตามอล
เล่นตลอด เล่นเลย
เขินทำไมอ่ะ
กินยาพาราเซตามอล
โดนเล่นเลย
หน้าไม่เขินเหรอเนี่ย
จริงๆเขินอยู่แต่แอปอยู่ข้างในน่ะ
อะไรคือหน้าเขินเหรอ
หรือตาย พยายามมากพยายามมาก
พยายามเก็บไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวแล้วจะปิดแล้วจะปิดแล้ว
พยายามเก็บอาการ
ปิดยังปิดยัง ปิดยัง
ฉี่หรืออะไรปิด ฉี่เหรอ
ปิดปิดปิดปะโอ๊ย เป็นจอนจอน
อย่าพูดเรื่องแบบนี้ตรงนี้พี่เพลงกำลังอินอยู่
ใช่
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นไง
ห้องน้ำห้องน้ำ
เข้านะรีบๆเข้านะไปทำอะไรเข้านะ
คือแบบ
นั่นไง
อย่างเงี้ย
นั่น
แบบก็เป็นเสียงนกหวีดไงพี่นันอะไรเนี่ยฮะ
ปิดปีปิด
ถ้า
พี่เทมนี่ตลอด
โดนกับบริเวณอาทิตย์สุดท้ายนี่น่าเสียใจมาก คนอื่นเขาแบบเฮฮากับพวกครูอยู่เราแบบติดอยู่ในห้อง
พี่เบลเลยอ่ะพี่เบลอ่ะนำทีมเลย
ฉันเปล่านะนี่แค่ฉันเข้าโรงพยาบาลฉันก็เหมือนโดนกักบริเวณแล้วไหมฉันโดนกักบริเวณ4 วันเต็มๆเลย
แล้วก็มานอนที่นี่อีกโดนกักอยู่ในห้องนอนอีก
ฉันเหมือนโดนกักบริเวณ
ด้วยการป่วย
เยอะเยอะที่สุดอะ